ราคาทองคำวันที่ 12 ธันวาคม 2568 9:59 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น 500 บาทนะครับ มีการปรับ 3 ครั้งด้วยกัน ทองคำแท่งรับซื้อ 63,850 บาท ขายออก 63,950 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 62,580 บาท 48 สตางค์ ขายออก 64,750 บาทนะครับ มีการปรับ 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 9:02 น.ปรับเพิ่มขึ้น 500 บาท ครั้งที่ 2 9:24 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 3 9:59 น.ปรับลดลง 50 บาท ภาพรวมปรับเพิ่มขึ้น 500 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลยนะครับ